ในดินแดนเวิ้งว้างและห่างไกล มีนักผจญภัยคนหนึ่งชื่อยูซูฟ เขาติดต่อเช่าลาใช้ในการเดินทาง โดยมีเจ้าของลาติดตามยูซูฟไปด้วย ถนนสายนั้นทอดผ่านที่ราบทะเลทรายกว้างใหญ่ มองไปทางไหนก็มีแต่ทราย ไม่มีแม้แต่ต้นไม้เลยสักต้นเดียว แดดร้อนเจิดจ้าในยามเที่ยงวัน สาดส่องแสงสีลงมาอย่างร้อนแรง อุณหภูมิความร้อนทวีสูงขึ้นจนในที่สุด ยูซูฟตัดสินใจที่จะหยุดพัก และเนื่องจากแถวนั้นไม่มีต้นไม้หรือสิ่งอื่นใดที่ให้ร่มเงาได้เลย เขาจึงนั่งหลบอยู่ใต้เงาของเจ้าลา เจ้าของลาเอง ในความเป็นจริงแล้วก็ร้อนไม่แพ้ยูซูฟที่เหงื่อไหลออกเป็นทาง ที่ย่ำแย่กว่านั้น เพราะเขาเดินเท้ามาตลอดทาง ขณะที่ยูซูฟยังได้นั่งบนหลังลา และตัวเขาเองก็อยากนั่งพักหลบแดดใต้ร่มเงาของเจ้าลาเช่นเดียวกัน เจ้าของลาจึงเริ่มถกเถียงกับยูซูฟ โดยบอกว่ายูซูฟนั้นจ่ายค่าจ้างเฉพาะลาไม่ได้รวมถึงเงาของมันด้วย เมื่อคุยกันไม่เข้าใจ ในที่สุดทั้งสองก็ทะเลาะกัน และนำไปสู่การชกต่อยกัน ซึ่งแน่นอนว่าระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั้น เจ้าลาก็ได้เดินนำหน้าจากไปไกลแล้ว นิทานเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรเรา การถกเถียงกันในเรื่องที่จับต้องไม่ได้ อาจต้องสูญเสียสิ่งที่จับต้องได้ไปในที่สุด